สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่าย แหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้วันที่ สี่ มิถุนายนมีแฟนรายการถามมาว่าวันนี้อัปเดตข่าวบัตรคนจนบ้างหรือยัง มาแล้วนะฮะ มาตามนัดนะครับสำหรับวันนี้นะ ใครที่ถือบัตรคนจนลุ้นมติรับเงินนะครับ คนละ หนึ่งพัน บาทสำหรับใครที่อยู่ในเกณฑ์ดังนี้ เตรียมที่จะรับเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เวลามีข่าวแจกเงินข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวที่มีประโยชน์กับคุณนั่นเองครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์ที่สตังค์ได้ข่าวนี้มานะครับ วันนี้ทางครม.เนี่ยเขาจะเข้าไปเสนอมติการเยียวยารัฐนะครับ อีก หนึ่งพัน บาท ยาวนานไปเลย สาม เดือนให้กับคนที่ถือบัตรคนจน ซึ่งจะมีคนประมาณ สอง ล้านคนที่จะได้รับเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท สาม เดือนนั่นเองครับ สตังค์ขออนุญาตอ่านข่าวแบบกระชับนะครับ คุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ คือยังมีคุณผู้ชมบางส่วนที่ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเลย คือได้แต่เงินคนจนที่รูดไปแต่ละเดือนแต่ละเดือน ไม่ได้สิทธิประกันสังคม ไม่ได้เราไม่ทิ้งกัน อันนี้แหละเขาจะช่วยนะครับ โดยจะโอนเงินให้คุณคนละ หนึ่งพัน บาท สาม เดือนนะครับ ก็จะได้รับเงินทั้งสิ้น สามพัน บาท นโยบายนี้นะครับ เขาจะเสนอวันนี้ จากการประเมินนะครับ ก็พบว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอาจได้รับการช่วยเหลือครั้งนี้ไม่ถึง สอง ล้านราย จากผู้ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือสิทธิ์ใดๆประมาณ สองล้านสี่แสนรายนะครับ แต่เขาก็จะประชุมอีกครั้งว่าไปในทิศทางใด เงินตรงนี้เอามาจากเงินกู้นั่นเองครับ เป็นการใช้พรกกู้เงิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ก็ดังนั้นแล้วเราก็ต้องมาดูกันว่าในวันนี้เนี่ยเขาจะมีการอนุมัติหรือไม่แล้วจะเริ่มจ่ายเงินคุณวันไหนนะครับ อันนี้คือข่าว ที่แฟนรายการถามสตังค์ว่าช่วยอัปเดตในแต่ละวันให้หน่อยนะ อยากจะฟังทุกวันเลย สตังค์จัดให้แล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มที่สตังค์ทำคลิปไว้คือกลุ่มที่เยียวยาเราไม่ทิ้งกันที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนี่ยอีกหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนก็จะมีการลงมติในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน แล้วคุณไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเลยนะ ขีดเส้นใต้คุณไม่เคยได้รับสิทธิ์อะไรนอกจากนี้เลย คุณมีโอกาสได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท สาม เดือนนะครับ ส่วนจะให้วันไหนอะไรยังไง ถ้ามีข่าวเพิ่มเติมเดี๋ยวสตางค์จะรีบมาอัปเดตทันทีนะครับ ส่วนใครที่ถือบัตรคนจนแล้วได้เงินสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าพัน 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 แล้วตรงนี้จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเยียวยาครั้งนี้นะครับ หากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ในรายการสาระแชร์ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ